ผู้ชมคอข่าวที่เฝ้าติดตามข่าวคราวของอดีตราชินีลูกทุ่งไทยพุ่มพวงดวงจันทร์สัปดาห์นี้คงจะเจอแต่เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่ต้องเรียกว่าเป็นศึกสายเลือดกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะในช่วงขอคอข่าวเล่าเรื่องคุณพานุรัตน์ พรหมคชสุดจะพาไปดูอีกแง่มุมหนึ่งของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่น่าสนใจไปติดตามพร้อมกันในคอข่าวเล่าเรื่องค่ะ
ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่ปี กี่ยุค กี่สมัย พุ่มพวงดวงจันทร์ก็ยังคงเป็นราชินีลูกทุ่งขวัญใจของชาวไทยนะคะ และทุกๆที่ที่มีหุ่นปั้นของเธอ มิตรรักแฟนเพลงก็จะพากันแห่แหนไปที่นั่นค่ะ โดยเฉพาะที่แห่งนี้นะคะ ข้อข่าวเล่าเรื่องในวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เพียงก้าวเข้าวัดทับกระดานความทรงจำเกี่ยวกับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ชัดเจนค่ะที่นี่มีทั้งภาพถ่ายของคุณผึ้งตั้งแต่อดีตจนถึงยุคที่เธอโด่งดังมีชื่อเสียงรวมถึงยังมีข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับต่างๆของเธอเองและของแฟนเพลงที่เอามาให้ด้วยและที่สำคัญที่วัดนี้มีหุ่นพุ่มพวงค่ะ
ครูคะที่วัดทับกระดานแห่งนี้ค่ะ มีหุ่นของพี่ผึ้งกี่รูปคะ
หุ่นของคุณพุ่มพวงมีทั้งหมดห้ารูปครับ
ห้ารูปเนี่ยเห็นบอกว่าแต่ละคนที่มากราบมาไหว้หุ่นของพี่ผึ้งเนี่ย แต่ละหุ่นแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะขอเฉพาะเรื่องจะขอไม่เหมือนกันจริงไหมคะครู
ครับแต่ละหุ่นนั้น ก็จะให้เกี่ยวกับสิ่งที่มิตรรักแฟนเพลงต้องการเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตให้ครูช่วยพาชมทีละหุ่นทีละรูป แล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังด้วยว่าแต่ละหุ่นเนี้ยเขาขอเรื่องอะไรกันนะคะ
ครับผม
หุ่นรูปที่หนึ่งอยู่ที่ศาลากลางน้ำหุ่นนี้สร้างขึ้นหลังพระราชทานเพลิงศพพุ่มพวงได้ประมาณสิบห้าวันค่ะภายในหุ่นบรรจุผงธุลีเถ้าถ่านของคุณผึ้งไว้หุ่นนี้ชื่อหุ่นอภินิหาร
รูปนี้คนที่มาขอกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะ
ทุกเรื่อง นะครับทุกเรื่องที่เขาเดือดร้อนเดือดร้อนมากที่สุด ทุกเรื่องเลยครับคุณอภินิหารคุณพุ่มพวงบอกว่ามาวัดทับกระดานเนี่ยหนึ่งปิดทองพระพุทธรูปสามองค์ที่ในศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุง สองต้องจุดธูปสามดอกกราบสังขารหลวงพ่อบวชก่อน นะครับที่เห็นหีบบุ๊กเนี่ยนะ
ค่ะ
สามค่อยเอาดอกกุหลาบสีแดงหรือมาลัยสีแดงมาหาเขา
หุ่นรูปที่สองอยู่ในตู้กระจกที่ศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุงค่ะเป็นหุ่นที่ยุ้ยญาติเยอะสร้างเพื่อบูชาครูเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์หุ่นนี้ส่วนใหญ่ศิลปินนักแสดงจะมาขอให้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงมีชื่อเสียงเหมือนพุ่มพวง ส่วนหุ่นสามอยู่ศาลาจตุรมุขทรงไทย หุ่นนี้พิเศษตรงที่มีการใช้เส้นผมจริงและไรขนจริง ส่วนใหญ่มักขอกันเรื่องครอบครัว ความรัก ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู และหุ่นที่สี่อยู่ภายในศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุงเหมือนกับหุ่นสองค่ะ หุ่นนี้ปกติจะใส่ชุดนางพญาเสือดาว ซึ่งเป็นชุดที่ขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตครั้งแรก แต่วันนี้เปลี่ยนมาใส่ชุดสารีก็ดูสวยดีนะคะสำหรับหุ่นนี้คนนิยมขอเรื่องโชคลาภค่ะ สุดท้ายหุ่นที่ห้าอยู่ที่วิหารห้องกระจก เป็นหุ่นของพุ่มพวงกำลังสนทนาธรรมอยู่กับพระครูสุธรรมรัตน์และปู่บุญดอกไม้หอม ผู้บริจาคที่ดินสร้างวัด หุ่นนี้ส่วนใหญ่มักขอกันในเรื่องการประกอบอาชีพทำมาหากินให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมคะ หลายๆคนที่มาวัดนี้บอกว่ามาเพราะความคิดถึงราชินีลูกทุ่งผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ ส่วนบางคนถือเคล็ดยกมือไหว้ขอสิ่งของจากพุ่มพวงดวงจันทร์ อย่างคนนี้ขอรองเท้าตั้งใจจะนำไปใส่ขึ้นร้องเพลงค่ะ
ของหนูขอนะอะไรเงี้ยถ้าหนูใส่แล้วก็ให้ให้คนอื่นเห็นแล้วก็ชื่นชมเราเมตตาเรา ให้ร้องเพลงที่ออกให้ประทับใจ
ความรักที่แฟนเพลงต่างมีให้พุ่มพวงดวงจันทร์ตอกย้ำให้เห็นว่าเธอผู้นี้ยังคงเป็นราชินีลูกทุ่งตลอดกาล
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา โม นกาก็บินมา สู่รัง
กระแซะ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายและถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันมีหน้าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง